ประวัติความเป็นมา ศาสนาพราหมณ์เกิดขึ้นในประเทศอินเดียก่อนพุทธศาสนาประมาณ หนึ่งพัน ปีขึ้นไป พระพุทธเจ้าขณะยังเป็นพระโพธิสัตว์ก็ได้ไปศึกษาคำสอนของศาสนาพราหมณ์จนจบไตรเวท ศาสนาพราหมณ์ไม่มีพระศาสดาผู้ก่อตั้งที่เป็นมนุษย์เหมือนศาสนาอื่นๆ แต่ก่อรูปขึ้นจากลัทธิบูชาธรรมชาติและวิวัฒนาการกลายเป็นลัทธิบูชาเทพเจ้า ศาสนาฮินดู เป็นศาสนาแบบพหุเทวนิยม ที่พัฒนาต่อมาจากศาสนาพราหมณ์ซึ่งเป็นศาสนาแบบเอกเทวนิยม มีพระเจ้าองค์เดียว จึงมักเรียกรวมกันว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดู ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าใครเป็นศาสดา มีคัมภีร์ศาสนาเรียกว่าพระเวท มีศาสนิกชนมากเป็นอันดับสี่ของโลก มีจำนวนประมาณ เก้าร้อย ล้านคน ศาสนานี้นับถือเทพเจ้าหลายองค์เรียกว่าพหุเทวนิยม เทพเจ้าแต่ละองค์ในแต่ละยุคสมัยมีบทบาทและตำนานต่างกันไป โดยทั่วไปถือว่าชาวฮินดูเชื่อว่ามีเทพเจ้าสูงสุดได้อวตารแยกร่างออกมาเป็นสามองค์ เรียกว่าตรีมูรติ คือพระพรหมซึ่งเป็นผู้สร้างโลก พระศิวะเป็นผู้ทำลาย และพระวิษณุผู้ปกป้องและรักษาโลก เทพเจ้าสูงสุดของศาสนาพราหมณ์คือพระปรมาตมัน ความเชื่อเกี่ยวกับตรีมูรติ พระพรหมคือผู้สร้าง พระวิษณุคือผู้คุ้มครอง และพระอิศวรคือผู้ทำลาย คัมภีร์พระเวทมีอยู่สามคัมภีร์ ได้แก่ หนึ่ง ฤคเวท สอง ยชุรเวท สาม สามเวท และเพิ่มมาอีกหนึ่งคือ สี่ อาถรรพเวท ศาสนาฮินดู หนึ่ง เชื่อเรื่องวิญญาณที่เป็นอนันตะ คือเวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุดจนกว่าจะหลุดพ้นโมกษะ สอง ให้คนที่เกิดในตระกูลพราหมณ์ กษัตริย์ ไวศยะ ปฏิบัติตามหลักอาศรมอย่างเคร่งครัด สาม สันติสุขจะเกิดขึ้นได้ต้องมีพราหมณ์ คัมภีร์พระเวท วรรณะสี่ ได้แก่ วรรณะพราหมณ์ วรรณะกษัตริย์ วรรณะไวศยะ และวรรณะศูทร นิกายในศาสนาฮินดู หนึ่ง นิกายพรหม นับถือพระพรหมเป็นเทพเจ้าสูงสุด สอง นิกายไวษณพ ลัทธิอวตาร นับถือพระวิษณุ สาม นิกายไศวะ นับถือพระศิวะ มีศิวลึงค์เป็นสัญลักษณ์ สี่ นิกายศากติ นับถือเทพเจ้าที่เป็นสตรี หลักธรรมสิบประการ หนึ่ง ทฤติ คือความพอใจ สอง กัสมา คือความอดทน สาม ทมะ คือความข่มใจ สี่ อัสเตยะ คือการไม่กระทำเยี่ยงโจร ห้า เศาจะ คือความบริสุทธิ์ หก อินทรีย์นิคคหะ เจ็ด ธี คือความรู้ แปด วิทยา คือความรู้ ปรัชญา เก้า สัจจะ คือความบริสุทธิ์ สิบ อโกธะ คือความไม่โกรธ หลักอาศรมสี่ หนึ่ง พรหมจารี คือ เป็นวัยศึกษาเล่าเรียน สอง คฤหัสถ์ คือ เป็นวัยครองเรือน สาม วานปรัสถ์ คือ เป็นวัยออกสู่ป่า สี่ สันยาสี คือ วัยสุดท้ายของชีวิต ออกบวชเป็นสัญญาสีบำเพ็ญเพียรเพื่อหลุดพ้น หลักปรมาตมันและโมกษะ หนึ่ง หลักปรมาตมันมีความเชื่อว่าปรมาตมันหมายถึงพลังธรรมชาติ และเป็นอมตะไม่มีเบื้องต้นและสิ้นสุด ส่วนวิญญาณย่อยเรียกว่าอาตมันสามารถไปรวมกับปรมาตมันได้เมื่อบรรลุโมกษะ สอง หลักโมกษะเป็นปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งชีวิต ด้วยการนำอาตมันของตนเองเข้าสู่ปรมาตมัน หลักปรัชญาภควัทคีตา ได้แก่ หนึ่ง กัมโยคะ การทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน สอง ชยานโยคะ การปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญหาความรู้แจ้ง สาม ภักติโยคะ ความรักความภักดีอุทิศตนต่อพระเจ้าเพื่อนำไปสู่การหลุดพ้น หลักทัศนะหก ได้แก่ หนึ่ง สังขยะ ทัศนะเกี่ยวกับชีวิต สอง โยคะ ทัศนะเกี่ยวกับการปฏิบัติโดยสำรวมอินทรีย์ สาม นยายะ ทัศนะเกี่ยวกับความรู้ สี่ ไวเสสิกะ ทัศนะเกี่ยวกับสิ่งมีอยู่จริงชั่วนิรันดร์เก้าอย่าง คือ ดินน้ำลมไฟอากาศ กาลเทศะ อาตมัน มนะ ห้า มังสา ทัศนะเกี่ยวกับปรัชญาน่าเชื่อถือ หก เวทานตะ ทัศนะเกี่ยวกับอุปนิษัท อุปนิษัทคือคัมภีร์ส่วนสุดท้ายของพระเวทคัมภีร์ที่เป็นหลักปรัชญาลึกซึ้ง พิธีกรรมที่สำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดู หนึ่ง พิธีศราทธ์ คือพิธีทำบุญให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว สอง พิธีประจำบ้าน ได้แก่ พิธีอุปนยัน คือพิธีเริ่มการศึกษา ถ้าเป็นผู้หญิงยกเว้น วิธีวิวาหะ คือพิธีแต่งงาน สาม ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับวรรณะ คือพราหมณ์ กษัตริย์ แพศย์ ศูทร แต่ละวรรณะมีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน จึงต้องปฏิบัติตามวรรณะของตน เช่น การแต่งงาน การแต่งกาย เป็นต้น สี่ พิธีบูชาเทพเจ้า แต่ละวรรณะจะมีการปฏิบัติแตกต่างกันในแต่ละเทศกาลต่างๆ เช่น งานศิวราตรี พิธีลอยบาป งานบูชาเจ้าแม่ลักษมี เทวาแห่งสมบัติและความงาม เป็นต้น